สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาน้องผักกาดมาเที่ยวทะเลกันนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ค่ะ
ไปยืนน้องยืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้ลูกสวยดี
ไม่สวยเลยเหรอ
สวยค่ะ ไหนหันหน้ามาหน่อยค่ะคนสวย
โอเค
ที่นี่ก็เป็นทะเลบ้านกูดนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เค
วันนี้น้องผักกาดก็มาเที่ยวชายทะเลนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
น้องลูกทำอะไรคะ
เล่นทรายค่ะ
เล่นทรายเหรอคะ เขาเรียกว่าที่นี่เรียกว่าที่ไหนคะ
ค่ะ
ใช่ทะเลไหมคะ น้องชอบไหมคะ นี่ก็คือทะเลบ้านกรูดนะคะ อยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทะเลก็สวยมาก แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศรอบๆ ก็จะพาน้องมาเล่นน้ำกัน อ้าวน้องเล่นน้ำไหมลูกเล่นน้ำไหมคะ
ไม่เล่นเนี่ย
อ่าน้องเดินลงไปในสายลูกเดินลงไป เดินลงไปเลย เดินลงไปอีกค่ะ เดินลงไปอีกค่ะ
แม่มดกัด
อ้าวมดกัดเรามาทางนี้ลูก มาทางนี้ เอามาทางนี้ค่ะ มันสวยเอามาทางนี้เร็ว
พ่อแม่ตามไปแล้ว
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่พาไปล้างมือนะคะ
เอาไปไป
สำหรับวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ น้องผักกาด กลับบ้านไหมคะ
ไม่กลับค่ะ
อ้าว กลับสิคะ ไปเร็วๆเลยลุกขึ้น
ไม่ไป
ไปค่ะ
ไม่ไปค่ะ
กลับบ้านแล้วป๊าป๊ารออยู่อ่ะลูก กลับไหม
ไม่กลับ
กลับค่ะ
ไม่กลับ
อ่ะพี่เพมไปกันประกาศอยู่นี่แหละ ไปแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บจุ๊บทำยังไงคะคนสวยบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย